กราบสบายดีเด้อ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี มาพบพ้อกับเช้าวันใหม่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มา <coughs> เกียมอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เฮากำลังสิใส่บาตรกันพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เป็นมื้อส่งสการ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งสการของตาจ่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาเตรียม
ใส่บาตรตอนเช้าพี่น้อง
ใส่บาตรกันตอนเช้าพ่อแม่พี่น้อง
ใส่ตามมีไปก่อน เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้าในเมือง บ่ได้ซื้อหมากไม้เนาะ
ก่อนอื่นก็ขอกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญก็สติหลุด อันคลิปโตก่อนพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่เสียเนาะ เฮาก็ถ้าผู้ใดผ่านจุดนี้ก็คือสิเข้าใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะได้ก็เฮาสติหลุดก็กราบขอโทษขออภัย บ่ได้ตั้งใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ป่าช้างพ่อแม่พี่น้อง
นอนเบิดคืนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้พากันนอนเบิดคืนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวขวัญสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญหากะเฮ็ดกินแล้วพ่อแม่พี่น้อง ย่าเพิ่นก็มาแต่มื้อคืนพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ทันกลับเนาะ จั่งใดก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ย่าเทน แล้วก็สาวเอื้อย
ให้กำลังใจ
<laughs> แล้วก็เจ๊ดำพ่อแม่พี่น้อง
นอนอีก นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าขายของเด้อเมื่อคืนน่ะ
<laughs>
ขายพวกขนมไอ้
ได้ขายดีอยู่บ่ย่า
เอ็มร้อย สปอนเซอร์ แล้วก็เบียร์
จะได้ก็ขอบมุกขอบใจย่าเพิ่นมาเป็นเจ้าภาพพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าเพิ่นกะมาเบิ่งมาแยงซอยลูกซอยหลาน เฮาก็บ่เคยผ่านจุดนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็มีแต่ญาติพี่น้อง มาเบิ่งมาแยงซอยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน คันบ่มีพี่มีน้องก็โอ้ย จักสิดำเนินไปแนวใด บ่าวขวัญก็ได้พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็บ่เคยผ่านจุดนี้เนาะ มื้อวานนี่ก็แบบว่าสติหลุดหั้นแหละ <coughs> พอดีเฮาไปเว้ายาย <laughs> ฮ้ายยายเด้ แบบว่าเว้ากันน่ะมันแบบสติหลุดหั้นแหละ ก็ FC เพิ่นก็สิดราม่าแหน่ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดผ่านจุดนี้ก็คือสิเข้าใจเนาะ เพราะว่าการสูญเสียพ่อแม่พี่น้อง มันก็บ่แม่นเฮาเพื่อสิอันนั้นได้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อสิรับได้เนาะ พออยู่มานำกันตั้ง
อายุเพิ่นเท่าใดนี่
75 ฮะ
เป็นอ้ายแม่ยายมั่ง 3 บ่ <coughs> 3 ปี เพราะว่าแม่ยายมั่ง 72 เนาะแม่ แม่ยายมั่งเสีย 72 เรา 55 ซะ
ยายน่ะ 72 ยาย
ตอนนี้ได
แม่น ไล่เลี่ยกัน 3 ปี กะคนเกิดพร้อมกันกะอันนั้นเด้ อันพ่อสมหั้นเด้ น้องพ่อใหญ่สมดี แม่น
รุ่นเพิ่น
เออ รุ่นเพิ่น แล้วก็พ่อใหญ่ทองดี พ่อใหญ่สมดี
ยังแข็งแฮงอยู่
พ่อใหญ่สมดีนะ เออ ก็เบิดเท่านั้นแหละ รุ่นเพิ่นก็ได้ ย่าเพิ่นก็มาแต่มื้อคืนมื้อวานนี่เนาะ
เดี๋ยวตักบาตรแล้วก็สิออกไปหาอาบน้ำใหม่
จะได้ก็ขอมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็ โอ้ย จักสิแนมหาไผพ่อแม่พี่น้อง เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ
มันแบบเฮาบ่ได้นอนเด้ มันก็
เฮาอะ 3 คืนแล้วบ่ได้นอน เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนมาก็
แล้วก็บ่กินกาแฟ กินบ่ได้ หัวใจสั่น
ข้าวก็กินบ่ได้เฮา แบบว่ามัน
ม่วงไงนะ
ม่วงปุ้ม
โอ้ ถ้าแม่นบ่ตัดนี่มันดกเฮ้ย
แม่น แม่น ก็ต้นลำไยนี่ โอ้ย ดกแท้ๆ ได๋ แต่หวานหวาน อันนี้ก็สามีเจ๊สายพ่อพี่น้อง แล้วก็อันสามีปาวา ผัวสาวซุยพ่อพี่น้อง ลูกเขยยายเงิงเพิ่นมาแต่มื้อคืนนี่พ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ จะได้ก็ขอมุกขอบใจเพิ่นหลายๆ แล้วก็หลายๆ คนเนาะ ทั้งอ้าย ทั้งอ้ายเบิดทั้งสองหั้นแหละ ทั้งสามหั้นแหละ เบิดสู่ผู้สู่คน ขอมุกขอบใจหลาย นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็มาเตรียมใส่บาตรกันพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ ต่อไปก็จักสิใช้ชีวิตแบบใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในเมื่อบ่มีตาแล้ว บาดนี้มีแต่ยายเนาะ ก็สิได้ดูแลยายเพิ่นต่อไปพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดดีที่สุดเนาะ ก็สิเฮ็ด
สองแต้มจับเลย กินน่ะ เห็นบ่ กันเต็มเลย
บ่าวขวัญก็บ่เคยเว้ายายเพิ่นนั่นน่ะจักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ดีแต่ว่ายายเพิ่นบ่อันนั้น
สบายดีป้าลุง
อุ้ย ว่าคิมน้อยหากะตื่นพ่อแม่พี่น้อง ไปอาบน้ำลูกหล่ะ อาบน้ำใส่ผ้าใส่แพร <laughs> ทางปู่บอยเพิ่นก็มาเบิ่งมาแยงนำพ่อแม่พี่น้องแต่มื้อวานนี่ จนเดิกจนดื่น มื้อคืนนี่ก็กับปู่หมีเพิ่น
ทอดยังแล้วเมื่อคืน
เออ ทั้งทอดปลา ตำบักหุ่ง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหละพ่อแม่พี่น้อง
บ่ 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 ได้สาว
ใส่เงินไป
เออ
เฮาจักดีนะ เฮาบ่อยาก เฮาบ่ตกใจดอก
เพราะมื้อนี้ก็พ่อน้องมวยเพิ่นก็สิได้มาพ่อแม่พี่น้อง
มาบ่
แม่น ก็สิได้มานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็จักมันบ่นั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาด้านในกันเลยพ่อแม่พี่น้อง บาดนี้ บรรยากาศยามเช้าๆ แม่น้องเดือนพ่อแม่พี่น้อง จนบ่ได้อยู่บ่ได้เซาแต่ละคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ยาย สองคนก็มาแต่มื้อวานนี่พ่อแม่พี่น้อง มื้อคืนนี่ก็มานอนเป็นเพื่อน
นอนเป็นเพื่อนพี่น้อง ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้องเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามเป็นมากะ
กันนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่น เฮ็ดได้ มันเป็นแล้วก็เบิ่งกันนี่แหละ คนผู้ดีเบิ่งกัน ไปก็ให้ได้ขึ้นไปสวรรค์ชั้นฟ้า พี่น้องมาติดต่อ
ยายเพิ่นก็สิแต่งโตแน่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาสิได้ใส่บาตรกันพ่อแม่พี่น้อง ก็ปลอบใจยายเพิ่นต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปลอบใจยาย
ปลอบใจยายเพิ่น ต่อไปนี่ก็ขาดตาจ่อยเนาะ แต่ก่อนก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตาจ่อยเฮา ตอนเพิ่นสิเสียชีวิตพ่อแม่พี่น้อง เอิ้นหาแต่เมียเนาะ ก็โอ้ บ่าวขวัญคิดไปแล้วก็น้ำตาซึมมาพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อวานนี่มีบ่าวขวัญได้เว้าคำหยาบให้เพิ่น ก็ต้องกราบขอโทษเพิ่นหลายๆ เฮาขาดสติไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าเสียพ่อแน่ แม่น
ขาดสติ
ขาดสติ เฮาก็เป็นห่วงพ่อ แล้วก็
เป็นห่วงพ่อ
อีกอย่างก็สติไปเนาะ ถ้าผู้ใดผ่านจุดนี้ก็อาจสิเข้าใจเนาะ ถ้า FC คนใด
คนที่ผ่าน ที่ผู้คนที่เข้าใจนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น ถ้าผู้ใดผ่านแล้วก็อาจสิเข้าใจเนาะ จั่งใดก็ขอมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆ หรือว่าหลานๆ เพิ่นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำแต่มื้อคืนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่บ่ได้เซา ไผก็เฮ็ดเต็มที่ ไผเต็มที่มันพ่อแม่พี่น้อง ทางย่าดำเพิ่นก็ได้ มาแต่มื้อวาน แล้วก็เอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นก็มาแต่มื้อวานนี่พ่อแม่พี่น้อง
นี่นี่นี่
มาเบิ่งมาแยงซอยลูกซอยหลาน ซอยน้องซอยนุ่งนี่แหละ อันนี้เฮาก็สิแต่งผ้าหยังเนาะนี่
โอ้ย นางงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อ
แต่งผ้าจังหัน
แต่งผ้าจังหัน
สบายดีพี่น้อง นางไปงาม
ขอมกขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆ เอื้อยเพิ่นก็มาแต่มื้อวานนี่พ่อแม่พี่น้อง
มันนางไปงามบ่ได้
<laughs>
เห็นเพิ่นผู้งาม
เออ เพิ่นซอยผู้งานเนาะ เพราะว่าเบิ่งซอยน้องซอยนุ่งแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่จักทิศทางที่เพิ่งเนาะ มีแต่สามอ้ายน้อง สามเอื้อยน้องตาเปียกพ่อแม่พี่น้อง บาดนี้จักสิอยู่กันแนวใด จักสิใช้ชีวิตกันแนวใด ในเมื่อขาดตาจ่อย แต่ก่อนก็ตาจ่อยก็เป็นเสาหลัก ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง ลูกๆ หลานๆ ก็ โอ้ยเนาะ เต้าโฮมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าตาจ่อยบ่อยู่ก็สิได้แยกย้ายกันพ่อแม่พี่น้อง แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางบาดนี้ เพื่อมาคิดเฉลี่ยพ่อแม่พี่น้อง เฮาว่าเฮ็ดน้อยก็บ่เป็นน้อยพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าก็เบิดหลายเนาะ แม่น เฮาคิดว่ามันสิน้อย แต่มันก็บ่น้อยพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอมุกขอบใจ FC บ่ว่าลาว ไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะ หรือว่าเอื้อยฮัก หรือแม่ฮักทางต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ก็ขอมุกขอบใจหลายเด้อ
แม่ก็ส่งตีนอยู่ว่าทำมีแต่กัน
จั่งใดก็ขอให้พ่อใหญ่ตาจ่อยไปสู่ภพภูมิที่ดี บ่ให้เป็นแบบนี้เนาะ บ่ให้เกิดโรคนี้ เกิดชาติใดก็ได้เนาะ บ่ให้พบ บ่ให้เจอโรคที่ว่าแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง
แม่ เบี้ยแพงบ่ กระโตกตีนให้ตัวใหญ่
ไปเอาโลดตีนนะหลายนะแขกมา มาเถอะเขาแวะหลายแท้
โอ้ย เฮาก็สิได้ไปตักบาตรกันเลยพ่อแม่พี่น้องบาดนี้ อันนี้ก็เตรียมไว้ให้ยาคูนี่ก็ได้ เดี๋ยวยาคูเพิ่นมาพ่อแม่พี่น้อง ทางด้านน้องชายครับ
มาใส่ส่งลูก มาใส่ส่ง
เอาละพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญเองก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญบ้านนา พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี สบายดี